ไม่ไม่หวงนะครับ อยู่นี่ใครเข้ามาเก็บกินได้หมด ยกเว้นเป็ดไก่กับปลาก็ยังเลี้ยงไว้อยู่ ส่วนนี้ใครเดินผ่านต้องยกมือไหว้นะครับ
ฝากกดติดตามหมีขี่มอด้วยนะครับ สวัสดีครับช่องหมีขี่มอนะครับ วันนี้จะพาไปดูนาครับ ถึงแล้วนะครับโคกหนองนาสารวัตรครับเดี๋ยวจะไปดูว่าวันนี้ท่านสารวัตรทำอะไรกันอยู่นะครับสวัสดีครับท่านสารวัตรครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
อ๋อกำลังจะไปทำข้อไก่ครับพอดีไก่อยู่บ้านไม่ไข่จะมาไว้นาเอาหมอกมาไว้นาทั้งหมดแล้วครับ เพิ่งนอนเวียนตื่น <laughs> นี่คือต้นไม้ที่ครบหนึ่งปีนะครับ นี่ ต้นมะฮอกกานี หนึ่งปีก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ประดูป่า อยู่ใต้ต้นกล้วยจะเป็นไม้ป่าทั้งหมดมะฮอกกานี นี่พยุงนะครับพยุงไม้ที่โตเร็วมาก นี่ปีหนึ่ง ไม่ถึงปีประมาณแปดเก้าเดือนท่วมหัวแล้วนี่พยุงนะครับ ไม้ที่เราชอบมากๆที่เราอยากให้เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือต้นนี้นะครับ จะพยายามปลูกให้เยอะที่สุดครับอันนี้คือยางนานะครับนี่ ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนนี่ ตรงนี้ผักหวานผักหวานป่านี่มีประมาณ ก็ยังไม่เยอะครับยังทำ อยู่เรื่อยๆนี่ครับเป็นอะไรที่ปลูกยากมาก เคยปลูกจนท้อแต่ปีนี้คิดว่าน่าจะได้กินนะครับ เคยลองมาหลายครั้งแล้วผักหวานไปดูเล้าเป็ด ไม่ค่อยมีเวลาดูเล้าเป็ดเล้าไก่
อันนี้เข้ามาดูสวนนี้ทุกวันไหมครับอ่ะ
ก็ไม่ค่อยมีเวลามาหรอกอาทิตย์นึงก็ถ้าว่างตอนไหนจากเลิกงานจะเข้ามาจะมาเกือบทุกวันส่วนมากทุกวัน คือแต่ไม่ไม่ใช่มาอยู่เต็มวันวันนับชั่วโมงสองสามชั่วโมงถ้าไม่ได้มานี้ มันรู้สึกขาดอะไรไปสักอย่างไม่รู้อย่างกล้วยอย่างนี้ผลประโยชน์ผลพลอยได้ที่ตามมาคือกล้วยนี่เราปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงต้นไม้ แต่ว่าผลประโยชน์ที่ตามมาคือมันได้ผลได้ ได้ใบได้ปลีปลีกล้วยเยอะมากตัดไปฝากเพื่อนๆทุกวันเลย ครับปลีกล้วยมันแต่ปลีสวยเพราะมันดินใหม่กล้วยปลูกใหม่อันนี้ระบบน้ำเพิ่งวางครับปีนึง ต่อไปน่าจะสมบูรณ์แบบนี้ ผักไปฝากพักพวกก่อนเวลาเขาเนี่ยอยู่เงี้ยเป็นผักหมดไปเราไม่ได้ปลูกปลูกมันขึ้นเองก็มี มะเขือพวง ปลูกไปเรื่อยๆ ก็รกๆหน่อย คือข้อเสียของเราคือเราทำครั้งแรกความรู้เรายังไม่ค่อยมีเราไม่ได้ทำการห่มดินไม่ได้เอาฟางมาห่มดินทำให้หญ้าขึ้นเยอะนะครับต้องฝากคนที่จะทำโคกหนองนายุคใหม่ๆนะครับหลังจากขุดเสร็จแล้วต้องห่มฟางห่มดินแล้วก็เราต้องมีเครือข่ายครับเราทำคนเดียวทั้งนี้มันทำไม่ไหวหรอกครับต้องมีเครือข่ายมีพวกมาช่วยครับแต่อันนี้เราทำแบบแถมแบบไม่รีบทำไปเรื่อยๆ ทำแบบคนจนนะครับแต่ถ้าแบบคนจนก็หมดไปเยอะแล้วนะครับ บางที่เห็นอยู่ตลาดเนี่ยเขาขายสิบบาทจานเล็กๆเองปลูกต้นเดียวนึงก็จะกินไม่หมดแล้วแต่อยู่นี่ขึ้นเยอะครับเป็นสี่สิบห้าสิบต้นเลยไม่ไม่หวงนะครับอยู่นี่ใครเข้ามาเก็บกินได้หมด ยกเว้นเป็ดไก่กับปลาว่ายังเลี้ยงไว้อยู่ มีกล้วยไม่รู้มีพ่อค้ามารับซื้อหรือเปล่า เพราะว่าน่าจะเป็นรายได้แรกของแปลง คือกล้วยปีกล้วยสวยมากไปทำ ยำ ส่วนนี้ก็เป็นบริเวณให้อาหารปลานะครับแต่อาหารปลาที่นี่ จะให้อาหารหัวอาหารน้อยมากให้เป็นแค่เสริมนิดน้อยนะครับส่วนมากจะให้ให้กินตามธรรมชาติครับทำ แซนด์วิชปลานี่นะครับคือตรงนี้คือแซนด์วิชปลาแต่ตอนนี้น้ำท่วมนะครับน้ำมาหลากแซนด์วิชปลาก็เลยลอยขึ้นมาหมด ที่เอาฟางทำให้เกิดแพลงก์ตอน พาไปดูเล้าเป็ดเล้าไก่กันนะครับนี่ในส่วนนี้ก็เป็นเล้าเป็ดเล้าไก่ที่เราสร้างไว้เป็นไก่พื้นเมืองครับเลี้ยงของมาจากโรงอาหารของโรงเรียนต่างๆนะครับที่บ้านมั่งให้ไก่ครับ ไก่นี่ถือว่าเป็นไก่พื้นเมือง ทำไก่ป่าครับ ไปไปไปครับไป มากินเร็วมากินเร็ว ผมชอบมากไก่ เพราะว่ามันจะทนนะครับทนต่อโรค ก็กินง่าย เศษอาหารทุกชนิดกินหมด รวมแล้วก็มีประมาณน่าจะ หก ห้าสิบตัวได้อยู่ มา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  เร็วมาเร็ว คือกากชา ชาให้มันกินแล้วก็เป็นปุ๋ย ผสมกับ นี่กะ มากินมากินไม่ต้องตกใจ จะไปยามเป็ดไปยามไข่เป็ดกันครับ อาหารเป็ด กันครับ อาหารเป็ดมาแล้วมาแล้ว โอ้โหแห้งหมดเลย ไม่ได้เล่นน้ำอะไรวันเดี๋ยวปล่อยลงเล่นน้ำกัน เอาให้เล่นน้ำหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวได้ขึ้นไหม มาเร็วมาเร็ว หลังจากปล่อยเป็ดตรงนั้นเราก็มาดูครับว่าเป็ดมันไข่กี่ฟองตอนนี้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หกฟองนะครับยี่สิบตัว ก็เป็ดนี้เอาเพิ่งเอามาเลี้ยงได้ประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับมันก็อาจยังไม่คุ้นสถานที่ การไข่ก็ยังยังอัตรายังไม่เยอะครับปกติเห็นเขาบอกว่าไข่อัตรามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยี่สิบตัวต้องได้ประมาณสิบห้าฟองนะครับ อาจจะยังไม่คุ้นอาหารครับเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเชิงพาณิชย์เลี้ยงเชิงพาณิชย์คือต้องให้หัวอาหารอย่างเดียวแต่เราให้อาหารอื่นผสมด้วยครับเร็ว นี่ก็จะเป็นพวกตำลึงนะครับมันจะเกิดขึ้นในธรรมชาติถ้ามันมีความอุดมสมบูรณ์แล้วมันก็จะเกิดเองครับต้นผักต้นหญ้าเนี่ยเราไม่ต้องไปหาซื้อครับตื่นขึ้นมาเก็บไปลวกกิน กับน้ำพริกกับตำแจ่วก็สบายครับอันนี้มะเขือแข้งขม สมุนไพรแวงไม่รู้เหมือนกันไม่ต้องไปซื้อครับอยู่นี่แทบไม่ได้ใช้เงินส่วนนี้ใครเดินผ่านต้องยกมือไหว้นะครับ
ทำไมฮะ
มะขามเทศ <laughs> อันนี้คืออัญชันครับเกิดขึ้นเยอะมากครับเราปลูกไว้เป็นสมุนไพรนะครับทำได้หลายอย่างกินเป็นชาก็ได้ครับแค่น้ำร้อนน้ำอุ่นกินเป็นชา ก็เอาไปทำขนมก็ได้นะครับทำสีครับทำสีขนมนะครับที่มันสีม่วงนะครับคือดอกอัญชันครับทำตากแห้งเป็นเป็นชาก็ได้ครับ ส่วนนี้คือผักชายานะครับหรือผักผงชูรสที่เราทำกับข้าวแล้วใส่ต้มใส่อะไรให้มันอร่อยอร่อยนะครับ
เห็นป้ายข้างหน้าที่นานี่คือปลอดสารเคมีจริงใช่ไหมครับอา
เป็นเรื่องจริงครับไม่มีสารเคมีอะไรจะเล่นเราจะ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เครื่องไม่เชิงถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่าด้านข้างเป็นป่าอ้อยด้านหลังป่าอ้อยชาวบ้านเขายังใช้สารเคมีกันอยู่มันก็อาจจะปลิวมาหรือมากับน้ำมาในในสวนของเรามั่งเล็กน้อยแต่เราจะไม่รับน้ำจากข้างนอกเข้ามา
อืม
เราจะเอาเฉพาะน้ำฝน ที่ตกในนาของเราเอง เพราะว่าน้ำข้างนอกเรากลัวเป็นสารเคมี เพราะว่าถ้า น้ำมันสะอาด เป็นเคมี ผักมันก็เกิดขึ้นเองแล้วก็กินได้หมดนี่ผักบุ้งนี่ยังกินเลยเก็บไปผัดไปไล่กินได้ทุกวันครับที่นี่ขาดอย่างนึงคือเรือ เอาเรือมาเก็บผักยังไม่ได้ไม่มีเรือมันเอาเก็บผัก กำลังจะหาเรืออยู่ หาเรือมาลอยเก็บผักนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรไว้ให้ปลากินด้วยปลาก็ชอบมาก อันนี้ก็เป็นศาลาสำหรับนั่งดูปลาตอนเย็นๆยังทำไม่เสร็จครับ
สำหรับใครที่อยากมาขอดูเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางในการทำโคกหนองนานี้มาดูได้ไหมครับ
มาดูได้ครับยินดีทุกวันแต่ถ้าช่วงหน้าฝนอาจจะเข้ายากหน่อย เพราะว่าถนนกำลังพัฒนาปรับปรุงปีนี้คิดว่าน่าจะเสร็จ ก็ได้เข้ามาดูได้นะครับติดถนนคลองชลประทานนะครับเข้าทาง หมู่สิบห้าบ้านนาดอกคำนะครับบ้านเขาแก้วหมู่สิบห้าตำบลนาดอกคำ ถ้าใครอยากเข้ามาดูโคกหนองนาครับก็ติดต่อได้ทางนี่นะครับ Facebook นะครับเป๋มหาไทยนะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่งครับก็เราทำแค่เบื้องต้นครับยังยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ครับแต่มาดูได้ครับ